สวัสดีครับ
ตั้งงานเลยกับไปได้หลาย
มาพบกับพังศรีจันทร์คนสวยครับ วันนี้ เรามาดูบัวบานนะครับ ดูดิเขาทำอะไรอ่ะ โอ้นักเลงน้อย
ทำไงเราควบคุมมันอยู่เขาอยู่ฮะ
ฮะ ลองเข้าไปดูนะครับ คุณการ
เหรอ
ดูดิเขาทำอะไรอ่ะครับ
ชานี้ไม่กลัวตะขอนะครั้บ
โอ ทำอะไรไม่ได้ครับ เลยนอนเลย
ชานี้ไม่กลัวตะขอครับ
<laughs> นอนใจนอนใจนอนใจ
ชานี้กลัวกล้วยครับดูดิ
ครับโกโก้ยอ่ะเดี๋ยว
กลัวกล้วยไง
ไหนคุณการลองเข้าไปดูครับ
มันนอนแล้วเขาไม่ได้ครับ เสียงเร็ว
โกโก้ยเหรอ
เสียง
เอากล้วยยัดเป็นหวีเลยป่ะ
ยอมทุกอย่างถ้ามีกล้วย แต่ขอไม่กลัวนะกลัวกล้วยนะ
โกโก้ยเหรอ เอา
นั่งกัน
ลุกขึ้นแล้ว
ก็อย่างเจ้า นอนลงนอนดีๆ
เพื่อนยังเนาะ
นอนกันนอนกันลูก
สิกินกล้วยเอ้
นอนกันนอนกัน
นอนลง
นอน เต้นนะเต้นไหมเต้นกันเต้น
อู้ ว่าอู้
เต้นแล้วเต้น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 แล้วเต้นเต้นเต้น
เนื้อ
เสียง
ไทยเหยียบมังดา ไทยเหยียบมังดาครับ
นอนก่อนเร็ว
ในตำนานครับ
เร็วนอนก่อนเร็ว
ไม่ใช่ใครที่ไหนครับบัวบาน
นอนก่อนนอนก่อนนอนลง
บัวบานครับบัวบาน
นอนลงเร็วนอนลงนอนลงนอน
โอ้โห
นอนลง
บัวบานครับบัวบานไทยเหยียบมังดาครับ
นอนกันนอนกัน
คอนเสิร์ตไม่อยู่เราก็มาเล่นช้างนี่ครับ
นอนก่อน
นอนลง
นั่นละ
<laughs>
มานอนสอนง่าย
แล้วจะใช้ชุดนอนทำอะไรอยู่ครับอ๋อคุยโทรศัพท์อยู่ครับ
เสียง เสียง
อ๋อขึ้นกี่คอแล้ว ขี่คอบัวบาน <laughs> บัวบานไม่ยอมอะไรครับยอมกล้วยครับ
นอนดีๆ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 
ทำไอ้กล้วยให้กินเนี่ยยอมหมดครับ โอ้ ทำไอ้กล้วยให้กินยอมหมดครับบัวบานครับ
เสียงเสียงก่อนเสียงเร็วเสียง เสียงเสียงก่อนเสียง
งานแหลมมากครับตอนนี้
เลยมา
เมื่อไหร่เมื่อวานเนาะเมื่อก่อนเมื่อวานหรือเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนาะ เมื่อวานเนาะงากระเด็นยามเช้า เล่นโซ่จนงาแตกครับบัวบาน
อ่ะพี่ใจ
อ๋อ เชิญใจก็ไม่ยอมครับเชิญใจ นอนได้กินเชิญใจต้องได้กินด้วยครับ
นอนลงนอนดีๆเร็ว
เขาจะทำอะไรครับนี่
เร็วนอนดีๆนอนก่อน เอา
เห็นอย่างเนาะบัวบาน อ๋อ โอ้วันดีอยากกินกล้วยอีกวันดีโอ้ คือฉลาดแท้เนาะ
เต้นก่อน เอา
โอ้
เต้นเต้น เต้นก่อนเต้นก่อน
อู้
เต้นเต้นเร็วเต้น
เข้าไปใกล้แล้วกัน
รู้สึกว่ามันจะผิดคำสั่งแล้ว
มันกลางหูใส่ โอ้ ค่อยไว้อ่ะ อ๋อเขาว่าเก็บทั้งผล โอ้ย รู้ว่าทำอะไรครับหมูปานนะครับ โอ้เนาะเดี๋ยวมากินอยากกินกล้วยวะถ้าอยากกินกล้วยอยากกินแซ่บ
มาเลย
อยู่ซื่อๆโอ้น้อยใจน้อยใจ โอ้ อยากกินกล้วยต้องอยู่ซื่อๆ
หูกลางหูกลางนี่กัน หมดแล้ว
สงกรานต์รังสรรค์นะโอ้ยคนการครับ
หมดแล้ว หมดแล้ว
คนสงกรานต์ครับ
หมดแล้วทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
จะมีรังสรรค์ แล้วเธอก็เดินจากไป ไปวันเวลาดีๆ เป็นเพียงแค่ฝุ่นผ
เอาลง
ง
ไปดิ
เอา
เร็วไปดิเออ
เอาลง อยากกินกล้วยใส่ละกล้วย
มาลง เร็ว เสียง เสียง เออเสียงนั่งเสียง เสียง
ไม่มีกล้วยครับไม่ยอมครับไม่มีกล้วยครับไม่ยอม <laughs>
เอาลงกันเร็วเร็วเร็วนอนเร็วเร็วนอนดีๆเอ
ประมาณสยาง เออ
อนอนดี นอนละ ว่านอนสอนง่ายนะดูพ่อ พูดที่หายเลย
บัวปานนอนลงแล้วหาเหาบัวปานหน่อยหาเหาให้
เดี๋ยวดูเขาก่อน
มีหรือเปล่าล่ะ ฉีดยามาแล้วเหรอ โอ้มีการเป่าหูอีก โอ้ เป่าหูใช่เชื้อฟังใครครับเป่าหูนี่
เป่าหูไงเออ เอานอนถ้าลูกหลานอนนอนลูกหลับตา ตาลูก
นี่เจ๊พ่อยท้องก็มาด้วยครับ อะไรครับ ได้ข่าวว่าไปแอบถ่ายอะครับ
จบยัง
โอ้ตอนคอนไม่อยู่ครับ คอนไปกินข้าวคนไปแอบถ่ายคลิปอะครับ ไม่ใช่ผมจะคุยกับคุณ คุณไปแอบถ่ายผมคลิปผมครับ
ได้ได้
คลิปสี่จันเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ้าว
ดี
คนไม่อยู่
คนไม่อยู่
ไปกินข้าว
คนไม่อยู่คนไปไหนไม่รู้เรื่อง
แล้ว
มาลูกเออ
ทำไมอ่ะ
เร็ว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 
ไม่บอกเลยเนาะ
กับเราช่องพายตองเพชรค่ะ
มาลงมาดิ
วันนี้มาเยี่ยม
มานอนดิ
บ่นอนหรอกเฮ็ดใส่อะ
อุ้ยอุ้ยแล้ว
จังไหน
บัวบานโหดนะครับบัวบานร้ายเหรอ
จังสี่ บัวบานฮะ
เหมือนลายแล้วนี่
โอ้ย
กินยาปะขยะขวดละมั่งบัวบานเนาะ
จังไหนคือเป็นจังสี่บ่บัวบานเนี่ย
มาเลย
เอานอนลงเร็ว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 ให้กินไหวเร็ว เร็วนอนลง
เฮ้
นอนลงเร็ว
บัวบานกำลังคึกขนองครับ นาทีระทึกครับ
เดียวลึกเฮ้ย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 
มาแล้วครับมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องหลบครับ <laughs> ขอโทษที่ภาพมันสั่นครับต้องหลบครับ นาทีระทึกครับบัวบานกำลัง อะไรครับกำลังห้าวๆกำลัง มันเขี้ยวครับบัวบาน
เราจะล่อด้วยกล้วยนะฮะ
อ๋อเห็นกล้วยแล้ววิ่งมาครับ
เสียง นอนลงเอานอนกันนอนกันนอนเร็ว
เห็นกล้วยแล้ววิ่งมาเลยบัวบาน
นอนลง นอนลง
จักยัง
เจ้าเห็นไหมข้ามีอะไรเนี่ยกล้วยเนี่ย
ถ้ามีกล้วยสั่งได้ครับไม่มีกล้วยสั่งไม่ได้ครับ
เ
ลุกขึ้นอย่างเดียวครับ <laughs>
สียงกันเสียง
จับหญ้าจับอะไรเฟี้ยงใส่คนแล้วครับ
ดื้อไร
ปอง
อาบักอาบักอา
ไม่สำเร็จแล้ว
อาอา
ปองหงไม่สำเร็จแล้วบัวปานนี่
อ้าว
มันรู้ว่าโตกว่านี้จะเป็นยังไงครับบัวปาน
ตัวอย่างนี้โตกว่านี้ก็เป็นช้างครับ
เป็นช้างเหรอ อ๋อแล้วเป็น elephant ไม่ได้ครับ
โตกว่านี้ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างอื่นก็
เป็น elephant ไง
มุดกล้วยแล้วเด้อวะดิ
เมื่อก่อนเราก็ไปตัว <laughs> อ๋อนี่
ขอไม่กลัวกลัวกล้วย
ถ้าโตกว่านี้ก็
เสียง
จะเป็น elephant นะ
เสียงเอาเสียงเสียง
elephant Thailand ครับ
นั่งเสียงเสียง
หรือว่า ช่องแฝดสยามโฆษณาให้เขานะครับเดี๋ยวเขาน้อยใจครับไม่แอบถ่ายช้างเขาเดี๋ยวเขาน้อยใจ สยามหรือว่าบอยบานน่ารัก ช่องมี
ปิดตา
ช่องคนสิงห์บัวบานน่ารัก
ตาให้
ไม่แอบถ่ายช้างเขาเดี๋ยวเขาจะน้อยใจเอา
เขาไม่ว่าหรอกตายไป
เนาะไปว่า
ก็รู้อยู่ครับก็ต้องช่วยๆกันทำมาหากินหน่อยครับ
เลย
<laughs> อ้าว
บอย
ควานการถูกใจครับ
บอยบอยบอย บอย เอาจับมือไว้ยังไง เกาไหนะเอาเกาไหเอา
อ้าว ไปไหนกินข้าวเหรอ
โอ้อย่างคมอ่ะงานอ่ะดูดิ
ดูหมากินข้าวครับ
เอาทางใดมันเตะ
เดี๋ยวเราไปดูหมากันดีกว่าดูช้างมันอันตรายครับ
เดี๋ยว
ตัวหมาเลยครับโอ้หมากินข้าวครับ ปิ้งไก่ครับ ไก่ย่างครับ
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง5 ดาวหรือเปล่าครับโอ้ไม่ใช่ครับ ปิ้งไก่ครับ
กินไหมครับ
ไม่กินครับ
ทำไมครับ
ไม่เป็นไรครับ
คุณกินข้าวยังครับนี่
ขอบคุณหลายๆ
มันยัง
อู้อู้เต้นให้เบิ้งแน่บัวบานอู้ อู้อู้ ซูลูบาสิกา
อะไรอู้บาสิกา
ครับ มากินไก่ย่างครับตอนนี้ เราดูช้างอันตรายดูมาดีกว่า <laughs> บัวบานระทึกครับบัวบานดูดิครับ ขณะมาอยู่ไกลขนาดนี้ยังทำใส่ครับ ควันไม่อยู่ครับมาแอบถ่ายครับวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามช่อง พังศรีจันทร์คนสวยนะครับ ช่องแฟดสยามช่องอีลเฟนไทยเหล่าไทยแลนด์เนอะ อีลเฟนไทยแลนด์นะครับ แล้วก็ ช่องอะไรบัวบานน่ารักของครูสิงห์นะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ